สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Everest นะครับรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อนสองล้อนะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับราคาขายนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับไอ้สองร้อย สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตรงฝากระโปรงนะครับตัวนี้จะใส่อะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ จะทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัว ไฟหน้าเองนะครับ บอยติดในส่วนของข้อไฟหน้านะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวของ ชุดแต่งนะครับ Victor นะครับใส่เพิ่มเติมให้นะครับตัวชุดแต่ง Victor เนี่ยต้องบอกว่าจะใส่ครอบในส่วนของกันชนเข้าไปนะครับแล้วก็ตัว ลายต่างๆนะครับก็คือลวดลายตรงกรอบเนี่ยกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยหรือว่าตัวกรอบของช่วงของชุดแต่งเนี่ยลูกค้าสามารถ request สีได้นะครับตัวนี้ ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ก็จัดให้ครับผม จะมีลายประมาณนี้นะครับชุดแต่งของ Victor นะครับแล้วก็ตัดขอบเส้นนะครับ สีดำเงานะครับเพื่อให้ match กับตัวของชุดกระจังหน้านะครับแบบนี้เลย ตัวไฟหน้าเองนะครับก็จะมีไฟหน้าระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับสี่จุดนะครับตัวกล้องนะครับ ที่ฝังอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าไอตัวกล้องเองนะครับเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับกล้องเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะแล้วก็ ตัวรถเองก็จะมีระบบ เตือนการชนด้านหน้าพร้อมกับตรวจจับคนเดินถนนนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผมรุ่นนี้ แล้วก็ชุด Victor นะครับ ด้านข้างเองเนี่ยก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับขนาดสามนิ้วแบบแนบนะเป็นสีดำเงานะครับเพราะนี้เราทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนั้นก็เป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะครับซีรีส์ยางที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแบบนี้ มาดูในส่วนของ ด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างตัวรถนะครับ ราวหลังคาปกตินะครับจะเป็นสี บรอนซ์นะครับวันนี้บอย wrap หลังคาเป็นสีดำนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ตัวของ สติ๊กเกอร์นะครับ wrap ครึ่งคันนะครับเราก็จะมีในส่วนของฟิล์ม เซรามิกนะครับความเข้มก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ติดกันสาดให้สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ดูมุมกว้างนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของเบ้ากำลังมือเปิดก็ติดให้นะครับตัวด้านข้างเองนะครับก็จะมีกล้องนะครับที่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างอยู่นะครับแล้วก็ตัวของ กระจกเนี่ยก็จะมีตัว blind spot นะครับแบบนี้นะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี Signature นะแล้วก็ใส่ตัวครอบนะครับตัวครอบ ไฟท้ายเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับหมายถึงข้างหน้านะครับสัญลักษณ์คำว่า Everest นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับที่ฝังอยู่ใต้ของโลโก้มาอีกทีหนึ่งนะครับกล้องมองหลังนะแล้วก็ชุดของ ชุดแต่งนะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เป็นชุด Victor นะครับทำสีขาวตัดสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อหลอกนะเป็นทรงเลขแปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีมีให้เลือกสองแบบนะครับ ลักษณะด้านท้ายแบบนี้นะครับ ตัวรถเองนะครับด้านท้ายต้องบอกว่าจะมีระบบช่วยเบรกนะครับช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับแล้วก็ตัว รถนะครับเนี่ยสามารถที่จะ เวลาออกจากช่องจอดเนี่ยก็จะมีตัวเตือนด้วยนะครับเตือนออกรถมาจากด้านข้างนะครับ เบาะนะครับเบาะแถวสามนะครับจะพับไฟฟ้าครับพับไฟฟ้า จะมีตรงนี้นะครับตัวปรับอย่างนี้นะครับผม ปรับขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับบอยปูในส่วนของผ้ายางนะครับผ้ายาง พรม หก ดี ให้นะครับ ก็จะเป็น ตัว ของ สีน้ำตาลนะครับ เดินหน้าสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวของผ้ายางปูพื้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ เวลาปิดนะครับก็ปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้ ในส่วนของ Kick Sensor ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านในกันนิดนึงนะครับด้านใน ตัวนี้นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless นะสัมผัสก็คือปิดสอดมือเข้าไปนะคือเปิดนะครับ ตัวด้านในเดี๋ยวสักครู่นะครับ ด้านในนะครับตัวไฟนะครับปรับจากตรงนี้นะจะปรับสูงต่ำได้มี ตัวของไฟหน้าออโต้นะครับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ ตัวรถนะครับ บอกให้ดูนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้หน้าจอ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวของหน้าจอเนี่ยก็จะบอก มาตรวัดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวของหน้าจอกลางนะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะครับสามารถเชื่อมต่อเป็น CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ มีที่ชาร์จไร้สายนะครับผมแล้วก็ตัวของช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับมีให้เลือกนะครับปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวของระบบ Traction Control นะครับ ตัวกล้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังพร้อมกับตัวของช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับตรงนี้ ตัวของเอ่อ รถนะครับตัวนี้นะครับตัวรถเองก็จะมี สลูปให้นะครับ สลูปให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แอร์แบ็กนะครับก็จะเป็นแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับก็เรียกว่ามีให้ครบครันนะครับถ้าลูกค้านะครับที่ สนใจตัว Next Gen Everest นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ